สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ กินกับ Toze ครับ จะกินนอกสถานที่นะครับวันนี้มากิน ที่ร้านเชสเตอร์กริลนะครับสาขาย่านสีลมนะครับผม โอเคก็ มีเมนูใหม่มาแนะนำนะครับก็คือ สเต๊ะ ปลาซาบะราดซอสเทริยากิซอสเทริยากิราดที่ปลาซาบะแล้วก็มีข้าวด้วยครับแล้วก็มีสลัดด้วยเผื่อที่คนชอบเผื่อใครชอบกินสลัดนะครับอย่างน้อยมีทางเลือกมีสลัดให้กิน นะครับแล้วก็แค่ราดก็มากพอแล้วนะครับเขายังให้ต่างหากอีกนะ เขาเรียกว่าจัดเต็มมากๆอ่ะพร้อมยังครับพร้อมแล้วก็ทานเลย ผมอดใจไม่ไหวจริงๆครับ น่าทานมากๆเอาส่วนปลายก่อนแล้วกันนะครับ ตัดง่ายสุด สดมากครับสดมากๆบอกเลยว่า ถ้า ชอบ โทษ <laughs> ถ่ายไม่โดนที่โต๊ะอย่างเดียวไม่โดนอาหารเลย ถ้าชอบพวกปลา เมนูนี้ได้อยู่แล้ว ไม่เผ็ดด้วยครับเพราะเป็นซอสเทริยากิไม่เผ็ดเลย นะครับ อร่อยมาก ตามข้าวโพดสักหน่อยไหม หวานหวานมันๆ นี่ครับลองมารับประทานกันดูได้ นะครับ ก็จานละ169 บาท คุณเพียงแค่เพิ่มอีกแค่16 บาท นะครับคุณจะได้เป๊ปซี่แก้วหนึ่งนะเป็น185 บาทใช่ไหมครับ หมดนี้185 บาทเอง ไม่ยากครับหาทานได้ทุกสาขาทั่วประเทศกับ เชสเตอร์กริลหรือเชสเตอร์เฉยๆที่เขาเรียกกัน อร่อยหลากหลายถูกใจทุกคน อร่อยหลากหลายที่เชสเตอร์สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมขอรับประทานต่อนะ <laughs> รับประทานอาหารเนี่ยแหละไม่ใช่ต่อ <laughs> รับประทานอาหารต่อเนี่ยให้หมด นะครับโอเคครับเราพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ